แม่ก็กำลังตัด ต้นไม้อยู่นะคะตัดต้น ชะอมอยู่ ใกล้หล่นแล้ว ต้องปิดกล้องแล้วครับเดี๋ยวมันล้มนี่ต้นแม่ต้นแม่ไม่ใช่ต้นแม่เลยต้นไม้ต้นไม้ที่แม่ตัดเมื่อกี้หลุดแล้วกว่าจะหลุดดูดิ ตัดยากมากเพราะว่า อีโต้มันมันไม่คมนานแล้วมันเข้าสนิมละ ตัดเสร็จแล้วแบบโอ้โหดูดิยาวมากคือไม่ได้ตัดมานานดูดิ ความยาวของมัน ยาวมาก
ยาวมาก
ใช่ นี่แม่นั่งกวาดใบไม้ไม่ได้กวาดมัน นานแล้วขี้เกียจไงเหนื่อยนี่กวาดกองกองไว้เนี่ยรอเก็บ เนี่ยแล้วก็กวาดกองกองไว้อย่ามานะลูกอย่ามามันหนาม นี่ กวาดกองกองไว้รอเก็บ กองกองไว้ แล้วดูลูกขนุน ลูกขนุนคือแบบว่าหนึ่งลูกสองลูก นี่แม่ตัด แบบกิ่งมันออกยามก็เลยหยดลงมา มีหนึ่งลูกสองลูก สามลูกสี่ลูก ห้าลูกที่จริงมันเป็นลูกประจำเลยนะแล้วก็ ไม่ได้มาดูไม่ได้เด็ดกินแล้วมันก็เน่าคาต้นไปเลย เหลือตรงนู้นอีกงานช้างก็คือ โอ้อีกนานเลยกว่าจะเสร็จตรงนี้ ขอทำฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้ก็กวาดใบไม้แล้วเหลือเก็บ แล้วก็ตัดพวก กิ่งไม้ที่มันงอกออกมา ใบไม้ที่มันเหี่ยว อืม แล้วก็ต้องกวาดใบไม้ แล้วคุณหมา คุณมะหมา คุณข้าวเจ้า ก็นั่งเป็นเจ้านาย ให้กำลังใจ ใช่ไหม และคุณก็ขี้เต็มบ้านให้ดิฉันเก็บใช่ไหมคะ นี่ โอ้โหแต่ตอนนี้ขอเคลียร์ไอชะอมที่มันยาวๆเฮ้ยหนามไอ้เจ้าโอ้ย นี่ขอเคลียร์ดูดูความยาวของชะอมนะแล้วมันเป็นหนามด้วยนะเก็บยากมากเนี่ยต้องตัดเป็นท่อนๆก่อนแล้วก็ค่อยเก็บ เดี๋ยวแม่ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วก็มาดูอีกทีตอนที่มันเสร็จ แล้วก็ตรงนี้ก็งานช้างเลยนะคะตรงนี้แม่ทำคนเดียวหมดเลยเพราะว่า เพราะว่าแบบ เพราะว่าพ่อ แพ้หญ้าแล้วก็แพ้ฝุ่นเวลากวาดอย่างเงี้ยฝุ่นมันแบบฟุ้งขึ้นไงแล้วก็จามทั้งวันแล้วก็มีน้ำมูก แม่ก็เลยต้องทำคนเดียวแต่บางทีพ่อก็ช่วยแล้วก็ทนเอาอะไรอย่างเงี้ยทนแพ้เอาแต่ก็ไม่เป็นไรส่วนเด็กๆก็เล่นขายของกันอยู่ใช่ไหมลูก แล้วไอ้เหนียวไปไหนอะ เออ
แม่ขาเหนียวเหมือนจะมีเลือดอยู่ตรงนี้อ่ะ
ขา เฮ้ยเหนียวไอเหนียวมันโดนต้นไม้ที่แม่ตัดแน่เลยเมื่อกี้มันโดนข่วนน่ะแม่บอกแล้วอย่าเดินมามันมีหนาม
ครับ มันเป็นตั้งแต่ตอนเช้าที่ไปต่อตื่นมาครับ
มันกัดไก่เจ้าละสิ โดนไอ้เจ้ากัดคืนนะสิแล้วนี่เมื่อเช้าแม่ตัดยังไม่ได้เก็บเลยตรงนี้เดี๋ยว รอพ่อมาเก็บ เนี่ย เพราะว่ามันยาวมากมันยื่นออกมาเยอะมากเพราะว่าแม่ไม่ได้ตัดมานานมากเพราะว่าแม่ขี้เกียจ มันก็เลย ยาวมาก นี่ แม่ตัด ตัดคนเดียวตอนพ่อไปซื้อกับข้าว ตอนพ่อไปซื้อของมาทำกับข้าว แตงไทย มาแตงไทยมานี่มา ส่วนพ่อก็ แตงกวาทำกับข้าวเหรอคะ จัดสวยๆเดี๋ยวแม่มาถ่ายคลิปให้แม่เก็บใบไม้ก่อนเดี๋ยวแม่ไปดูพ่อก่อน ณัฐวุฒิ เฮ้ยใครทำแจกันหล่นวันเนี้ยโอ้โหเละ ส่วนณัฐวุฒิวันนี้ เมียขอ request เมนูกะเพราไป วันนี้ณัฐวุฒิก็ทำกะเพราเหมือนเดิมนะคะ no oil บ้านเราก็ไม่ใช้น้ำมันขอเผ็ดๆนะที่รักวันนี้จะทำกะเพราแล้วก็ส้มตำให้ณัฐวุฒิทำกะเพราแล้วเดี๋ยวธีราพรจะทำส้มตำระหว่างที่พ่อทำกับข้าวอยู่แม่ขอไปเก็บใบไม้ก่อนนะคะทุกคน พ่อทักทายหน่อยบ๊ายบาย ส่วนเด็กๆก็เปิดทีวีแล้วก็ไม่ปิดเปิดพัดลมแล้วก็ไม่ปิด ก็คือ บ้านวัยรุ่นบ้านที่มีเด็กเยอะเนาะมันก็จะเละแบบนี้แหละ เพราะว่าคนนึงทำความสะอาดสี่คนทำความสกปรก โอ้ แม่ก็ขี้เกียจแม่ก็ไม่ไหวแม่ก็ปล่อยสกปรกไปเลย
ยาว
เย้ยอ่ะจัดครัวเสร็จแล้วบอกแม่นะเดี๋ยวแม่ไปเก็บใบไม้ก่อนแล้วเดี๋ยวแม่มาถ่ายคลิปให้นะ
ครับค่ะ
เออ
ยา
งานช้างมากจะเก็บได้ไหมเนี่ยยาวมากเลยเนี่ยไปใส่ใจกันเลยลูกปะ มา
ใส่อัน
ฉะใส่สวยๆ เป็นดอก เป็นดอกไม้ใบไม้จากบ้านเราเองอ่ะใส่เลยลูก อ่ะโอเค อ่ะสาธุเร็ว สาธุโอเค หมามันทำศาลพังเลยอ่ะดูดิ ดูดิ มันทำพัง เดี๋ยวแม่เอาขึ้นไหว้ก่อน สาธุค่ะ แม่เอาวางไว้นี่วางไว้ตรง ตรงนี้แล้วกัน โอ้ย กล้องสั่นเพราะแม่ถือกล้องเอง คือแบบ
ไปเล่นแล้วนะคะ
ค่ะไปเลยไปเลยค่ะ
เมื่อกี้หนูเอาดอกไม้ไปใส่ใจกันที่แม่จะตัดต้นไม้ แม่บอกว่าได้ใช่ไหม
อ่ะโอเค ได้ละ แต่ก่อนมันมีต่อมันทำรังตรงนี้นะ แล้วมันก็ไปแล้วอพยพแล้วรังก็ละลาย แล้วก็ กวามาเก็บขยะตรงนี้ให้แม่หน่อยกวา หมามันคาบมาเร็ว นี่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  นี่ด้วยหนูนี่ด้วย เออปะเอาไปทิ้ง นู่นด้วยแตงกวานี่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 เห็นไหมถุงเนี่ยช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวแม่ไปเก็บใบไม้ต่อก่อนนะกวาเอาไปทิ้งใส่ขยะตรงนู้นเลยนะ
ค่ะ
โอเค นี่แม่ตัด ใบไม้นี่จากบ้านเราที่เราปลูกเองไม่ต้องซื้อนะคะ ก็เอาไปใส่ไหว้ศาล
ไม่เปลืองตังค์ด้วย
ไม่เปลืองตังค์ด้วยปะเอาไปทิ้งถ้ามีขยะเก็บให้หมดเลยนะลูกแม่เห็นถุงปิวเต็มเลยอยู่ตรงอยู่ตรงถังขยะสีดำอ่ะลมมันพัดอะเก็บเก็บช่วยกัน อ่ะเก็บต่อ โอ้โหแตงไทย
สบายมาก
สบายไปหรือเปล่าเนี่ย น้องนั่งเองเหรอลูก
ครับไปต่อก็เลยลากน้องมา
ไหนลากยังไง <laughs> โอ้นี่แม่ตัดก้านกล้วยมาให้ตัดใบกล้วยมาให้ เล่นขี่ม้าก็ได้
เอ๊ะมา
นี่ไงม้ากอบกอบม้ากอบกอบ อันนั้นก้านเล็กนี่นี่ก้านใหญ่นี่ แตงไทย ทำไมคุงไปอยู่ตรงนั้นล่ะไทย
น้องไทยนั่งเองไปต่อก็เลย เอาเป็นรถที่น้อง
ใช่ใช่ เอ้ย เหนียวหลบสิเกะกะว่ะ คุณเทพเจ้าสายฟ้า คุณทอมาทำอะไรตรงนี้คะ
อ่าน่ารักมาก
เออ โอ้โอ้ตาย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  แป๊บหนึ่งนะมือนึงจับมีดอยู่อ่ะ
สวัสดี
นี่ เอาชะอมออกไปแล้วเมื่อกี้
สวัสดี
เหนื่อยมาก เออ
เฮ้ย
ลมพัดเย็นดีมากดูดิ แต่ตอนนี้ก็ เหนื่อย เหลืออีกข้างนึงเนี่ยมันยาวมากดูดิ ยาวมากเพราะว่าไม่ได้ตัด ประจำไม่ได้ตัดมานาน มากมันเหนื่อย ตัดอันนี้เสร็จแล้วต่อไปเหลืออันนี้โอ้ เห็นแล้วเหนื่อยเลย สู้ๆธีราพรคุณเหนียวเป็นลูกค้าเหรอคะลูก
ค่ะแม่
แล้วน้องไทยเป็นอะไรเป็นคน กวนเหรอ
จอมขโมย
จอมขโมย ส่วนพี่ต่อทำอะไร
อืมก็กำลังทำอาหารใส่ครับ
หรือเรียกว่า
แล้วคุณเจ้าไม่มาเป็นลูกค้าด้วยเหรอเนี่ยคุณเจ้า คุณเหนียวสั่งอะไรคุณเหนียว อ๋อแตงกวาผัดใส่กระทะเหรอคะลูก
ค่ะคุณเหนียวสั่งกระดูกหนึ่งชิ้น
อ่ะคุณเหนียวเอากระดูกหนึ่งชิ้นนะลูกเอาไปเสิร์ฟคุณเหนียวด้วยนะ